พ่อหนุ่มกินซะ
เฮ้ย ผมสั่งอะไรไปป้าได้ยินไหม
อ้าวพ่อหนุ่มสั่งข้าวกะเพราหมูไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เฮ้ยป้าผมสั่งข้าวกะเพราหมูไม่พริกเนี่ยไม่พริกไม่พริกแล้วป้าเห็นไหมเนี่ยป้าแหกตาดูดิมีแต่พริกเนี่ย
หูยป้าลืมไม่ใส่พริกใช่ไหมโอ้ป้าลืม
ไม่กินแล้วเว้ยป้าผมสั่งข้าวกะเพราหมูไม่พริกไม่พริกไม่พริกอ่ะทุกคนดูดิใส่พริกมาให้อ่ะป้าหูตึงเหรอ
หุยป้าลืมหนูใจเย็นๆใจเย็นๆ
โถ่เอ้ยรู้ว่าแก่แล้วแก่เลยทำไมไม่นอนอยู่บ้านอ่ะมาทำกับข้าวทำไมอ่ะสั่งอะไรไปก็ไม่รู้เรื่องทำไมไม่นอนอยู่บ้าน
ถ้าป้าไม่ได้ขายแล้วป้าจะเอาอะไรกินน่ะ
โถ่ป้าสมองกวง
เออ คือว่า
นิตา มีอะไรก็พูดมาเลย
เออคือ เออเราชอบนายอ่ะแต่ถ้านายไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรนะ
เราก็ชอบเธอนะนิตา
ฮะเออเออว่ายังไงนะ
ก็เราบอกว่าเราชอบเธอไง เราลองมาคุยกันดูไหม
มาลองคุยกันดูก็นี่ไงก็คุยกันอยู่นี่ไง
ไม่ใช่ เราหมายถึงอ่ะให้เราสองคนอ่ะมาลองคบกันดูไหม
ตกลงอุ้ยตอบเร็วไปไหมอ่ะ
เร็วมากเลย แต่ไม่เป็นไร เราชอบ
โอ้ยเขินเลยอ่ะเฟน โอ้ย
เขินเขินดูออกว่าเขิน พอแล้วพอแล้ว
อุ้ยขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่
เป็นบ้าอะไรของเธอเนี่ยตื่นเต้นอะไรอะไรดูจิกจิกดิโอ๊ย
พี่พิมตั้งใจฟังนะคือว่า ฉันกับแฟนตกลงเราคบกันนะ
โอ๊ยหยุดแล้วเธอจะมาตบฉันทำไมเนี่ย เธอกับแฟน ตกลงคบกัน
ใช่
โอ้โหไม่น่าเลยแฟนทั้งหล่อทั้งรวยจะหาคนคบสักทีทำไมไม่เลือกหน่อย
เดี๋ยวทำไมไม่เลือกหน่อย นี่เธอด่าฉันเหรอพิมพ์
ป้าไม่ได้ด่า แค่งงอ่ะ
เออฉันก็งงเหมือนกันแฟนอ่ะเขาเป็นผู้ชายทั้งทุกคนในโรงเรียนหมายปองแล้วทำไมฉันถึงเป็นผู้โชคดีแบบนี้อ่ะพิม
โหนิตาก็เธอนะทั้งสวยน่ารักพูดจาไพเราะอ่อนหวานมีน้ำใจตั้งใจเรียนเก่งรอบด้าน perfect ซะขนาดเนี้ยใครจะไม่ชอบบ้าง
หยุดเออ ทำไมเหมือนเธอประชดฉันเลยอะพิมพ์ เนี่ยไม่น่าเชื่อเนาะเนี่ยฉันเก็บความในใจไว้ตั้ง1 ปีรู้เงี้ยบอกไปนานแล้ว
เออแล้วเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยดิใครขอใครพูดอะไรบ้างรายละเอียดหายใจจังหวะไหนเล่ามาให้หมดเลย
เฮ้ยเรื่องแบบนี้เขาเก็บไว้สองคนนะ
ได้ฉันเผือกโอเค แต่จะว่าไปเธอเนี่ยก็โชคดีเหมือนกันนะเป็นอะทั้งหล่อทั้งรวยเป็นผู้ชายที่ perfect
อ้าวสวัสดีเพื่อน
อรุณสวัสดิ์จานิตา
ขอโทษนะตรงนี้มีอีกคนนึงนั่งอยู่
ขอโทษดิความรักมันทำให้คนตาบอดนะ
อุ้ย
อ่ะนิตา เราให้อ่ะ
อะไรเหรอเฟน
เธอมองไม่ออกเหรอ
ช็อกโกแลตเหรอ
เอ้าแล้วจะถามทำไมอ่ะ
ขอบคุณนะ
กินให้อร่อยนะ ไม่ต้องแบ่งเพื่อนล่ะ
อย่าให้ฉันมีแฟนนะจะรู้สึก
พิมดูสิ
เฮ้ยเฟนสวัสดีสวัสดี ขอหน่อยนะ
เฮ้ยครับอะไรอ่ะ เอามา
ไม่ให้ไม่ให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันเนี้ยสำหรับคนพิเศษเท่านั้น
เฟรนนิตาเนี่ยนะพิเศษตรงไหนอ่ะ
พิเศษยังไงแบบว่าพี่คะพี่คะขอพิเศษเพิ่มลูกชิ้นอย่างนี้เหรอ ว่าแต่นายมีช็อกโกแลตให้ฉันบ้างปะ
อยากกินไปซื้อเองเว้ย
เธอ ฉันไม่ใช่คนพิเศษเหมือนกับใครบางคนแถวนี้
ไม่เป็นไรนะพิม
จ้า
นี่
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแหมเสียงดังไวๆอะไรเอ้า นี่ครูมาช้าแทนที่จะหยิบหนังสือขึ้นมาเตรียม
เหลือเตรียมได้แต่หนังส่งไม่รู้จะเตรียมยังไงอะคะครู
ย้อนยกย้อนยกย้อนเดี๋ยวนักเรียนทำโจทย์ตามบนกระดานครูจะเขียนบนกระดานวันนี้นะคะจะเป็นโจทย์เรื่องสมการ2ตัวแปรที่เรียนไปแล้วแต่ว่าจะเป็นโจทย์แบบเป็น เด็กหญิงพริมนี่ไม่ตั้งใจเรียนเลยเล่นอะไรกันเสียงดังอยู่เดี๋ยวจะโดน
โดนเพื่อนทำร้ายแล้วยังโดนครูดุอีก อย่าให้ฉันมีแฟนบ้างนะคอยดูจะเอาคืน
ตื่นตื่นตื่นมีแฟนอะไรเรียนหนังสือให้ได้ก่อนนี่ทำโจทย์ข้อนี้ให้ผ่านก่อนแล้วค่อยไปมีแฟนเข้าใจไหมนี่หาวอีกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอ้าวเดี๋ยวครูจะเขียนนะลอกจดไปเลยค่ะจดไปเลยเนี่ย
ตอนเนี้ยใจเราอยู่คู่กันแล้วนะ
สองคนนี้อะไรกันเนี่ยจุกจิกจุกจิกแหมทำอย่างกับอะไรนะจีบกันอย่างนั้นนะ เป็นอะไรเด็กหญิงพิม เมื่อกี้ทำไมผีเข้าเหรอ
หนูเขินค่ะครู
อ่ะวันนี้พอแค่นี้ใครยังทำไม่เสร็จก็ไปทำต่อที่บ้านส่งพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ไปทานข้าวได้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นิตานิตาไปกินข้าวกัน
โอ้โห ชวนกันสองคนไม่เห็นชวนฉันบ้างเลย
พิมพ์ไปกิน
หุยข้าวชวนเราไปกินข้าวเหรอ
ไม่อะไปกินขี้ไป
โอ้อีค่ะ
โอเคเฟนเดี๋ยวฉันรีบไปต่อแถวซื้อข้าวก่อนนะแล้ววันนี้เฟนอยากกินร้านไหนหรอ
เฮ้ยอะไรระดับฉันเนี่ยไม่ต้องต่อแถวหรอก
อ้าวไม่ต่อแถวแล้วจะซื้อข้าวยังไงอ่ะ
<laughs> แค่ฉันเดินไปหลังร้านเมื่อไหร่อ่ะแม่ค้าก็มาเข็นข้าวให้ฉันแล้ว
แบบนี้ก็เท่ากับว่านายไปแซงคิวเขาอะดิ
อืมนั่นน่ะดิ
แซงคงแซงคิวอะไรก็บอกแล้วว่าเดินไปหลังร้าน ไปแซงคิวที่ไหนไปนิตาไปกินข้าวกัน ไปนิตาไปกินข้าวกัน
ครับแต่ฉันว่าแบบนี้มันไม่แฟร์นะมันก็เท่ากับไปแซงคิวเขาอะ
จะคิดมากทำไมก็เฟนอ่ะมันรวยไปกินข้าวกัน เดี๋ยวฉันไม่ได้ชวนเธอนะฉันไม่ได้ชวนเธอนะ
เออฉันก็ไม่ไปกับนายหรอก
อย่ามานะ อย่ามานะ
งั้นนายหยุดก่อนเดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วนายค่อยตามมา
ไม่เธอนั่งก่อนไม่เธอนั่งก่อนฉันจะไปกินฉันจะไม่นั่งก่อนฉันจะกินก่อน
ไม่ ไม่ ไม่จะไป
A few moments later.
โอ้ยเซ็งเลยต้องกินข้าวคนเดียวเพื่อนสนิทไปมีแฟน อ่ะพูดถึงก็มาเลย แล้ว แฟนไปไหนอ่ะ
ก็ขับอะดิชวนเฟนไปเตะบอลน่ะ
แหมโอ้ยแค่เขาหนีไปเตะบอลกับเพื่อนทำหน้าเซ็งอย่างกับโลกจะแตกอย่างนี้แหละตอนแรกฉันนึกว่าพวกเธอเลิกคบกันแล้ว โอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจไปนะเพื่อนไม่มีแฟนก็ยังมีเพื่อนอยู่มาเมาส์กันมา
โอ้ยเมาเรื่องอะไรอ่ะ
หยุด ครับเป็นอะไร
เกิดเรื่องใหญ่แล้วไอ้เฟรนอะเตะไอ้โบ้ปิวกระเด็นเลย
ฮะ พี่โบเหรอหมาโรงเรียนเราอะนะ
คือใช่ดิไอ้เฟรนอะเตะไอ้พี่โบ้อะกระเด็นเลยแบบชัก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 ตายอยู่อะชัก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 อะ
เฮ้ยฉันไม่ยอมนะทำอย่างนี้กับพี่โบได้ยังไงอะ
จริงทุกคนในโรงเรียนก็รักพี่เวิร์นหมดอ่ะ
ก็ตอนที่เราเล่นบอลอยู่อะไอพี่โบ้มาคาบมาแล้วหนีไปเลยอะไอ้เฟรนก็เลยโมโหแล้วก็ไล่เตะแบบให้ยาให้ยาอยู่อะ
โอ้ยอีใจแท้สมองกวงทำไมทำนิสัยแบบ อุ้ย ขอโทษนะฉันลืมไปว่าเขาเป็นแฟนเธออะ
ฮะเฟรนกับนิตาเป็นแฟนกัน
เฮ้ยครับ อย่าเสียงดังสิ
เฮ้ยเธอเป็นแฟนกับไอ้เฟนเหรอเธอรู้ไหมความเร็วของมันเป็นยังไง
เอออย่าว่าเขาเลยเฟนเขาอาจจะมีความจำเป็นหรือเปล่า
นี่ตา ฉันก็ไม่อยากพูดให้เธอเสียใจหรอกนะ แต่ว่าผู้ชายที่เตะหมาได้เนี่ย มันจะต้อง นิสัยแย่ขนาดไหนนะ
เออใช่ใช่เลยนิตาต่อไปอ่ะฉันไม่แค่หมานะอาจจะเตะเธอก็ได้
เฮ้ย สวัสดีทุกคน มีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วย
ฮะ
คือเมื่อกี้รู้จักไอ้โบหมาโรงเรียนใช่ไหมเมื่อกี้มันมาแย่งบอลฉัน ฉันก็เลยเตะมันกระเด็นเลย ลงไปชักดิ้นชักงออ่ะ มันไม่รู้ซะแล้วเนี่ยว่าฉันเป็นใคร บังอาจมาแย่งบอลฉันเล่นโถ โคตรสะใจเลยเว้ย <laughs> แบบชักดิ้นชักงอเกือบตายเลยอ่ะ สะใจเว้ยบังอาจมาแย่งบอลฉัน
นักเรียนนักเรียน นี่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 ใช่นักเรียนห้องนี้หรือเปล่าอ่ะ ที่ไปเตะหมาโบอ่ะ
ผมเองครับครูก็ผมเตะบอลอยู่ดีๆมันก็มาแย่งบอลผม ผมก็เลยเตะมันกระเด็นเลย ครูคิดดูนะครับว่าถูกไหม
ตายแล้วเฟรนหมาน้อยอ่ะก็แค่อยากจะเล่นบอลเธอเตะบอลไปมาก็แค่อยากจะเล่นด้วยแค่นั้นเอง เธอไม่ชอบเธอก็ไล่ไล่ไปเธอไปทำร้ายร่างกายเขาทำไมอ่ะนี่รู้ไหมตอนนี้เจ้าโบอาการหนักแล้วตอนนี้ภารโรงอ่ะพาไปหาหมออยู่อ่ะ
โหครูอะไรกัน แค่หมาข้างถนนน่ะครูถึงต้องเอาไปส่งโรงพยาบาลเลยเหรอ
เฮ้ยเฟนหมามันก็ชีวิตหนึ่งเหมือนกันป่ะ
ถ้ามีคนมาเตะนายบ้างอาจจะรู้สึกยังไง
ก็ลองให้ใครมาเตะฉันดูสิ ฉันเอามันตายแน่
เฟรนเพื่อนๆอ่ะพูดถูกแล้ว เธอไปทำร้ายร่างกายเจ้าโบไม่ได้ หมาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกัน แล้วเจ้าโบมันน่ารักจะตายทุกคนก็รักมันแล้วจะไปทำอย่างนี้ได้ยังไง เธอเปลี่ยนทัศนคติใหม่นะ เห็นมันเป็นแค่หมาข้างถนนจะไปเตะไปทำร้ายมันได้ยังไง โอ้ยเอาเรียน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 เอามาหยิบหนังสือขึ้นมา อ่ะโอเค วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ เตรียมทบทวนบทเรียนสำหรับสอบครั้งต่อไป วันนี้กลับบ้านได้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
ไปนิตากลับบ้านกัน
พิมพ์
ฮะ
เดินไปเป็นเพื่อนหน่อยดี
เอ้า มาโยนขี้ให้ทำไมวะเนี่ย ค่ะ กลับบ้านด้วยกันดีกลับบ้านด้วยกัน
ไม่อ่ะ
ไอ้คะ กลับบ้านด้วยกันไหม อ๋อพยักหน้าแล้วก็ไปสิไปกลับบ้าน
มองอะไรหรอ
เฮ้ย ฉันหิวข้าวอ่ะไปกินข้าวกันก่อนไหม
เออ เออไม่เอาดีกว่าเนาะ
เออใช่ เนาะ
อ๋อโอเคโอเคใช่ใช่ใช่ไม่กินไม่กินไม่กิน
อืม
ไม่หิวไม่หิว
เฮ้ยอะไรนิตาฉันจะกินเนี่ยทำไมเธอไม่กินเป็นเพื่อนฉันไปไปไปกินกันทุกคนได้แหละเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองไปไปไปเดินตามฉันมา
อ๋อได้เลี้ยง
พิมพ์ทำไงดีอะ
ไม่รู้
อ้าวเด็กๆนั่งเลยนั่งเลยสงสัยจะหิวอ่ะนั่งนั่งนั่งจะกินอะไรกันล่ะ
งั้นผมเอาข้าวกะเพราหมูไม่พริกที่หนึ่งครับป้า
กะเพราหมูไม่
นิตากินอะไรอ่ะ
อืมเอาเหมือนกันแล้วกัน
พี่มา
เออเอาเหมือนกันแล้วกัน <laughs> ครับ
ครับอ่ะ
เอาเหมือนกันด้วย
อ้าวโอเคกะเพราหมูไม่พริกสี่นะจ๊ะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง แต่ทำไมมันร้อนๆไม่รู้เนาะ นิตาพาได้ฉันหน่อยสิ
เออเออได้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 
อ้าวได้แล้วจ้าจานหนึ่งอ้าวพ่อหนุ่มกินซะ
เฮ้ย ผมสั่งอะไรไปป้าได้ยินไหม
อ้าวพ่อหนุ่มสั่งข้าวกะเพราหมูไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เฮ้ยป้าผมสั่งข้าวกะเพราหมูไม่พริกเนี่ยไม่พริกไม่พริกแล้วป้าเห็นไหมเนี่ยป้าแหกตาดูดิมีแต่พริกเนี่ย
หูยป้าลืมไม่ใส่พริกใช่ไหมโอ้ป้าลืมป้าลืมเดี๋ยวป้าทำให้ใหม่นะเดี๋ยวป้าทำให้
ไม่กินแล้วเว้ยป้าผมสั่งข้าวกะเพราหมูไม่พริกไม่พริกไม่พริกอ่ะทุกคนดูดิใส่พริกมาให้อ่ะป้าหูตึงเหรอ
หุยป้าลืมหนูใจเย็นๆใจเย็นๆป้าลืมไปเดี๋ยวป้าทำให้ใหม่
โถ่เอ้ยรู้ว่าแก่แล้วแก่เลยทำไมไม่นอนอยู่บ้านอ่ะมาทำกับข้าวทำไมอ่ะสั่งอะไรไปก็ไม่รู้เรื่องทำไมไม่นอนอยู่บ้าน
ถ้าป้าไม่ได้ขายแล้วป้าจะเอาอะไรกินน่ะ
โถ่ป้าสมองกวง
แกนั่นแหละสมองกวง
เฮ้ยนิตานี่ฉันเป็นแฟนเธอนะทำไมเธอต้องว่าฉันด้วยอ่ะ
จะไม่ให้ด่าได้ไงอ่ะไอ้แฟนแกมันทุเรศด่าได้แม้กระทั่งคนแก่แบบนี้ไม่สมควรเกิดเป็นคน
จริงไม่สมควรเกิดเป็นคนจริงๆอ่ะนี่นายอ่ะใช้ความรวยตัวเองอ่ะทำร้ายคนอื่นแซงคิวกดขี่ข่มเหงผู้หญิงและที่สำคัญนะเตะพี่โบได้ยังไงอ่ะโอ้ยไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าแล้วว่ะ
ไอสันดานหมา
โอ้ยเอาไปเปรียบเทียบกับหมายังสงสารหมาเลย
นี่พวกแก นิตาเธอเป็นแฟนฉันนะเธอมาว่าฉันอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
แฟนเฟิร์นอะไรกันเลิกเป็นแฟนแล้วเว้ย
โหเว้ย แล้วอย่ามาง้อฉันทีหลังนะเว้ยฉันเนี่ยทั้งหล่อทั้งรวยผู้หญิงมารอจีบฉันตั้งเยอะโถเว้ย